ครับ สวัสดีครับ อ่าจาก Boytoyrc คอมนะครับ นี่ก็ test อ่า Mavic นะครับ Air ทู S นะครับ โอเคนะครับรุ่นนี้มันเป็นชุดชุด Smart Controller นะครับ โอเคครับส่งให้ อ่า ลูกค้าพี่ลุงนะครับตอนนี้ก็นัดรับสระบุรีกับพี่ลุงนะครับกับสาขาร้านเรานะครับ ผมก็ ถ้าเป็น ดี เจ ไอ ไฟล์ของ Smart Controller มันจะไม่มีภาษาไทยนะครับ ตอนแรกน้องบอยพยายามเปลี่ยนให้แล้วนะครับ อ่าเห็นไหมครับ เขาจะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ อ่านะครับ เนี่ยก็อันนี้ครับก็ถ้าเป็นตรงปุ่มนี้ใช่ไหมครับเนี่ยครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นซูม panning zoom เห็นไหมครับ ภาพซูมปื๊ด ภาพชัดมากนะครับ แล้วก็ ซ้ายกล้องนะครับ เหมือนเดิมกล้องแล้วก็เนี่ยครับ กดตรงนี้นะครับ เราสามารถ touch ซ้าย touch ขวา อ่า อ่าขึ้นลงอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวน้องบอยอาจจะลองจำลองกับตอนนะครับ ตอน take off ขึ้นไปนะครับ โอเค อ่าเดี๋ยวผม take off นะครับ อ่า Don't show again นะครับ มันจะเป็นจอเป็น smart นะครับ ก็เลยไม่
Take off.
โอเคนะครับ อ่านะ
Point updated.
อ่าผมพร้อมมากครับ เสียงมันนุ่มๆนิ่มๆมากนะครับ โอเคนะครับ แล้วเซนเซอร์ด้านหลังนะครับ นิ่งกริบจริงๆนะครับ โอเค ทีนี้ผมเปลี่ยนเป็นเซนเซอร์ด้านหน้านะครับ นะครับ อ่าไม่มานะครับ ยังไงก็ไม่มานะครับ โอเคนะครับ เริ่มเริ่มไฟล์ record ให้นะครับผมตั้งเซนเซอร์กล้องให้ตรงก่อนนะครับ อ่าโอเค ตรงแล้วนะครับ จอมันชัดมากนะครับ สมกับเป็นจอ smart จริงๆนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวมาเริ่มต้นอ่ะ record ครับ มันนิ่มนี่นะครับ Air ทู S กับ Smart Controller นะครับ แล้วก็ภาพนะครับเนี่ยครับเจอให้หน่อยเป็นไทยภาพค่อนข้างสวยมากจริงนะครับ ภาพสวยมาก ก็สมราคาเขาแล้วนะครับ พี่ๆถือว่าสมราคาเขานะครับ อ่าผมดันขึ้นไปตอนนี้อยู่ประมาณอ่ะดันสักหกสิบเมตรนะครับ ความไกลอยู่สักสี่สิบเอ็ดนะครับ โอ้โห ผมอินเข้าไปหน่อยนะครับ อือชัดมากครับ ผมอินซูมเอานะครับ โอเค stop record ครับ อ่า เป็นภาพนิ่งนะครับ ยามเช้าที่กทมก็เหมือนฝนจะตกด้วยนะครับ โอเค record ไฟล์ที่สองนะครับ ส่วนเดี๋ยวไงเรื่องการใช้งานเพิ่มเติมเดี๋ยวเรียนรู้กับเนี่ยนะครับพี่ลุงขำพร้อมนะครับ ผู้จัดการร้านเราได้เลยครับ มือโปรอยู่แล้วนะครับ วันนี้เช้านี้พี่ลุงน่าจะถ่ายงานอยู่นะครับ โอเคนะครับ อ่า เป็นมุมในเมืองบ้างนะครับ บื้ออืม นี่แหละครับจอจอ smart นะครับ ผมว่ามันช่วยได้เยอะจริงๆนะครับ อย่างว่าชุดนี้ก็เหมือนอารมณ์เหมือนสัก ท่องเที่ยวก็สักอาจจะประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใช้ทำงานได้ เจ็ดสิบ เลยครับ โอเคครับ อ่า เรียบร้อยครับนะครับ มันเสถียรมากครับเสถียรมากมากเกินจริงๆครับนะครับ Return to home นะครับ
Return to home.
ผมบินแล้วผมยังชอบเลยนะครับ กับ Smart กับ Air ทู S นะครับ มันคู่กันจริงๆนะครับ แล้วเรื่องระบบสัญญาณของ Air ทู S มันค่อนข้างจะแรงมากนะครับ
Landing.
โอเคมาแบบนะครับเป๊ะๆเลยนะครับ มันนิ่มมากเลยครับนิ่ม อันนี้ผมเปิดโหมดสปอร์ตเพื่อให้เขาดันเขาเข้ามาเฉยๆนะครับ อ่าดันเข้ามานิ่มๆให้มันตรงมือตรงมือครับ อ่าเห็นไหมครับเซนเซอร์ข้างล่างเขาทำงานหลบเลยครับ นิ่มนวลนะครับ ครับผมครับขอบคุณครับ